ซู นี่คือเรื่องราวการเดินทางของพ่อหนุ่มคริสเตียโนโรแลนโด วันนี้เขาจะมาแข่งขันในทัวร์นาเมนต์หนึ่งที่ไม่รู้ใครไม่รู้แม่งจัดขึ้นมานะครับ และเขานั้นจะสามารถพายูเวนตุสของเขาประสบความสำเร็จในทัวร์นาเมนต์นี้ได้หรือไม่นั้น ผมก็ไม่อาจจะรู้ได้นะครับ แต่เราก็มาช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้กับนายคริสเตียโนโรแลนโดก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับผม เราไปให้กำลังใจนายคริสเตียโนโรนัลโดไปพร้อมกันครับผม let's go เอาละครับการแข่งขันนัดแรกนะครับยูเวนตุสมึงเจอทีมอะไรวะนั่นน่ะ ลิเวอร์พูลนั่นน่ะอันนั้นคือมึงลิเวอร์พูลใช่ไหมนายคริสเตียโนโอ้ เขาอยู่กับซาร่านะครับจังหวะนี้ครับซาทำไงครับซาร่าแม่งยิงมาแล้วครับจังหวะนี้กดยิงไงไม่ได้กดปุ่มนะยังไงครับโรนลโดยังมั่วเลยนะครับโรนลโดกระโดดแล้วโรนลโดสไลด์โรนลโดอ้าวโรนลโดกูโดนยิงไปแล้วครับลิเวอร์พูลนำไปแล้ว เอามาจังหวะนี้ครับโรนลโดทำไงครับโรนัลโดกูกระโดดแล้วจังหวะนี้โรนลโดกูสู้ จังหวะนี้โรนลโดทำไงครับโรนัลโดยิงอีกแล้วครับ2-1ครับตอนนี้ยูเวนตุสขึ้นนำ จังหวะนี้ยิงซุปเปอร์ไฟแรงไฟแรงยิงเลยโรนัลโดทำไงครับโรนัลโดกูกระโดดโรนัลโดโดนซาร่าแย่งหมกซาร่าซาร่ามึงซาร่า ซาร่ายิงลูกนี้ทำไงครับโรนัลโดอ้าวครึ่งแรกแล้วเอา มาครับเข้ามาสู่การแข่งขันกันอีกครั้งนึงนะครับโอ้ ตอนนี้ยูเวนตุสนำลิเวอร์พูลไป3-1เลยครับจังหวะนี้ครับทำยังไงครับซาร่าไม่รู้ซาร่าแม่งมั่วแล้วซาร่าแม่งยิงไม่พักเลยซาร่ายิงไปแล้วครับตอนนี้จังหวะนี้เป็น3-2ครับระหว่างลิเวอร์พูลกับยูเวนตุสครับจังหวะโรนัลโดจะสามารถพายูเวนตุสผ่านเข้ารอบได้หรือไม่ตอนนี้3-3นะครับในเกมเร็วมากนี่ยิงไปแล้วครับโรนัลโดยิงทำไงครับโรนัลโดกระโดดอีกทีโรนัลโดอ๋อซาร่าเตะไม่โดนครับซาร่าเตะไม่โดนนะครับโรนัลโดกูก็ ยิงนักทีอะพี่ โรนัลโด ยิงลูกไฟลูกนี้โอ้โห โรนัลโดจะแย่งโมงครับแย่งโมงอยู่ครับจังหวะนี้ยิงไปอีกแล้วครับ5-3ครับยูเวนตุสขึ้นนำเคลียร์ลิเวอร์พูลตกรอบไปได้ด้วยประตู5-3นะครับโรนัลโดกูกระโดดดีใจเลยตอนนี้โมฮัมเหม็ดซาร่ากูร้องไห้แล้วเอาละครับเรามาดูการแข่งขันนัดต่อไปนะครับ
ไม่อยากเชื่อเลยนะคะว่า
แล้วก็โฆษณาขึ้นมาแล้วเรียบร้อยนะครับ
คุณพ่อจะป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายอะ
เป็นมะเร็งด้วยนั่นนะ
เสียใจด้วยนะครับ
มาต่อกันที่รอบ quarter final นะครับตอนนี้เนี่ยยูเวนตุสเราได้ผ่านเข้ารอบมาจากการตบลิเวอร์พูลไป5-3นะครับแล้วก็ทำโมฮัมเหม็ดซาร่าร้องไห้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับและตอนนี้เนี่ยรอบ quarter final ยูเวนตุสต้องมาพบกับ มันคือทีมอะไรวะตอนนี้เนี่ยโรนัลโดก็ได้ผ่านเข้าพายูเวนตุสผ่านเข้าสู่รอบ quarter final แล้วนะครับก็ได้มาเจอกับทีม วาเลนเซียนะครับมาแล้วครับจังหวะนี้ครับโรนัลโดสกัดลูกยิงของใครไม่รู้ได้นะครับโรนัลโดกระโดดข้ามบอลหนึ่งทีโรนัลโดกระโดดข้ามอีกทีหนึ่งโรนัลโดทำไงโรนัลโดโดนยิงไปแล้วครับยูเวนตุสโดนยิงขึ้นนำแล้วครับจากวาเลนเซีย ยิงลูกไฟไปแล้วครับตีเสมอได้แล้วครับยูเวนตุสตีเสมอวาเลนเซียได้แล้ว หมดครึ่งเวลาแรกนะครับมาต่อกันครึ่งหลังนะครับจังหวะนี้ครับทำครับโรนัลโดถึงบอลก่อนหรือเปล่าไม่ถึงก่อนโดนยิงไปแล้วครับยูเวนตุสโดนยิงขึ้นนำอีกแล้วครับจังหวะนี้โรนัลโดจะโดนยิงโรนัลโดเกือบโดนยิงจังหวะนี้โรนัลโดทำไงโรนัลโดยิงลูกไฟจังหวะนี้ตีเสมอได้แล้วครับโอ้โหยูเวนตุสตีเสมอและเกือบโดนยิงแล้วครับจังหวะนี้โรนัลโดกูยิงแล้ว โรนัลโดทำอะไรโรนัลโดยิงไปแล้วจังหวะนี้3-2ครับโรนัลโดยิงแฮตทริกไปแล้ว เอาไงครับเอาไงครับโรนัลโดกระโดดโรนัลโดเกือบโดนยิงแล้ว โรนัลโดยิงไปแล้วลูกนี้ลูกนี้ลูกนี้ทำไงครับบอลติดตะข่ายเล็กน้อยไม่ติดตะข่าย โรนัลโดยิงลูกไฟตรงนี้ชนคานครับโอ้โห ร้องไห้เลยเอาละครับตอนนี้โรนัลโดก็สามารถพายูเวนตุสผ่านเข้ารอบ semi-final ได้แล้วนะครับซึ่งหลังจากเกมที่แล้วที่ยูเวนตุสเนี่ยได้ชนะวาเลนเซียไปได้ด้วยประตู3-2นะครับแล้วก็นัดนี้ยูเวนตุสต้องมาเจอกับโอ้สเปอร์โอเคต้องชนะสเปอร์ให้ได้สถานเดียวนะครับเพื่อที่จะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนะครับซึ่งเราไม่รู้ว่านัดชิงชนะเลิศเนี่ย ถ้าเราผ่านเข้ารอบได้เนี่ยเราจะเจอกับทีมอะไรนะครับแต่นัดนี้เนี่ยเราก็เจอกับทีมสเปอร์นะครับซึ่งสเปอร์ตอนนี้เนี่ยก็เป็นทีมที่แข็งแกร่งมากเลยนะครับมาครับอย่างวันนี้ครับเดลี่อาลี่หรือเปล่าหน้าแบบนี้ไม่คุ้นเลยอ้าวตอนเพิ่งเริ่มมา3วิครับโดนยิงแล้วครับยูเวนตุสจะสามารถผ่านเข้ารอบได้หรือไม่ ติดตามได้เลยครับโรนัลโดโดนยิงแล้วครับ2-0อีกแล้วโรนัลโด โดนยิงไปแล้ว3-0ครับ นี่ไงยิงไปดิโรนัลโดบอกเนี่ย3-1ครับเรายังมีโอกาสชนะอยู่มั้ง4-1ไปแล้วชิบหายแล้วกู โอ้โหโอ้โหโอ้โห4-2ครับครึ่งแรกครับถือว่ายูเวนตุสยังมีโอกาสอยู่นะครับมีโอกาสอยู่ไหมมีอยู่ไหมมีอยู่ไหม มีอยู่ครับตอนนี้ครับตีตื้นมาแล้วครับ3-4โรนัลโดโรนัลโดโรนัลโดตีเสมอได้แล้วครับโอ้โห4-4โรนัลโดโรนัลโดครึ่งแรก ถือว่าเป็นครึ่งแรกที่มันมากเลยนะครับคือต่างฝ่ายต่างยิงประตูกันเป็นว่าเล่นเลยครับตอนนี้ก็เกมนี้ก็เกิดประตูไปแล้ว8ประตูนะครับโลครับจังหวะโรนัลโดยิงแย่งกันชนคานลูกนี้จังหวะนี้โรนัลโดโรนัลโดโรนัลไม่ใช่โรนัลโดมึงคือโรแลนโดไอ้เหี้ยโรนัลโดโรนัลโดโรนัลโดโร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 บอลลูกนี้ชนคานครับจังหวะนี้ทำไงครับโรนัลโดยิงลูกไฟแล้วเกือบบอลเกือบเข้าประตูตัวเองครับจังหวะนี้ นี่โรนัลโดมึงยิงไม่โดนสักทีอาชิบหายแล้วโรนัลโดตอนนี้โรนัลโดเกือบจะร้องไห้แล้วครับโรนัลโดตีเสมอได้อีกแล้ว5-5เร็วมากอ้าว5-6แล้ว โรนัลโดยิงลูกไฟโอ้โหจังหวะนี้6-6ครับเกมเป็นถือว่าเป็นการแข่งขันที่ เข้มข้นมากเลยนะครับเป็นเวลาหมดตอนกี่วิวะเฮ้ยจะหมดเวลาแล้วครับจังหวะนี้โรนัลโดสามารถยิงประตูได้เปล่ายิงได้ไหมยิงได้ไหมไม่ได้โอ้โห ดูเหมือนว่ายูเวนตุสจะผ่านมาถึงได้แค่รอบรองนะครับโอ้โหโรนัลโดกูร้องไห้เลยนะไอ้เดลี่เอลี่มันกระโดดมั่วเลยเอ้า ครับสรุปคือโรนัลโดก็ โฆษณาครับผม เฮ้ย โอเคมาตอนนี้ครับโรนัลโดจะสามารถพาดอร์ทมุนด์ไปชิงอันดับ3ได้หรือไม่ครับไม่ใช่ดอร์ทมุนด์ดิอ้าวโรนัลโดกูโดนยิงมาแล้วไอ้เหี้ยพูดผิดไอ้สัตว์เอ้ยมึงรีบยิงกันมาซานโชไอ้โรนัลโดโรแรนโดโรนัลโดยิงไปแล้วครับโรนัลโดยิงตีเสมอนะครับซานโชร้องไห้เลยจังหวะนี้โรนัลโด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  รีบทำแล้วโรนัลโดไอ้ซานโชมงครับจังหวะโรนัลโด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 โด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 ยิงไปแล้วลูกนี้โอ้โห เอาละครับ ใจการชิงอันดับ3แม่งมันกว่าชิงอันดับ1อีกนะครับจังหวะนี้ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นำไปแล้วครับ3-1 โอ้โหจานเมื่อกี้เป่าเกินไอ้เหี้ย เข้าไปแล้วครับ3-2ครับตอนนี้โรนัลโดตีตื้นขึ้นมาครับตีตื้นขึ้นมาครับโรนัลโดจะทำไงครับโรนัลโดหวด หวด หวดหน้า โอ้โห4-2ครับจะทำยังไงครับจังหวะนี้ โรแรนโดโอ้โห10-8ถือว่าเป็นเกมสุดมันเลยนะครับ แล้วก็ค้างไปแล้ว สุดยอดไปเลยเกมเว็บไอ้เหี้ย